รู้ทั้งสองอ่ะ นี่ออกมาเบิดบ่ครูบาพระออกมาเบิดบ่ ลงสององค์เลย สู้ไปหิวก็สู้ไป อดเพื่อสิให้มันหิวเด้ บ่อดสิให้มันอิ่มเด้ ของพิจารณามันเป็น สันเพื่อสิบรรเทาทุกข์ ต้องจะบรรเทา อดอาหารแล้วกินให้อิ่มท้องแตกบ่แม่นเด้ เข้าใจเรื่องนี้ ขันย่านหิวออกมาสัน อย่าอด เฮ็ดมันถึกมันต้อง ไปเห็นวัดอื่นแล้วโอ้บ่เอาน้ำเด้อยู่วัดเฮาถึกไล่หนีเด้เนี่ยอยู่นำบ่ได้บ่ให้อยู่ เพราะฉะนั้นก็จับสึกหนีบอกเร็วๆของบ่ดีแยกออกบอก ถ้าครอบอยากเห็นความหิวหั่นล่ะจังอดอาหาร ย่างจงกรมอยู่เบิดมื้อนั่งอยู่เบิดมื้อเอา เสหน้าเสหลังก็ฮู้ลมสิเซาเที่ยวก็ฮู้ มันสิตายก็ฮู้ยังใจเข้าไป เพราะฉะนั้นบ่ฮู้เด้ ไปเห็นอยู่วัดแล้วโอ้ยอดอาหารแล้วเศร้าใส่ย่านแต่เจ้าของหิว มันอดสิแตกหยัง ในหัวใจมันก็หาย ก็หายเรายังบ่พอเลยเฮ็ดให้เห็นอีก ลำบากแกโลกใบ ไปเห็นวัดใดเขาก็เห็นมาหมด ไปวัดใหญ่ๆก็คือกัน ทำท่าว่าอดอาหารแต่บ่แม่น ย่านแต่เจ้าของหิวลาวใส่ลาวใส่ มึงกินฮอดมึงตายมึงก็ตายบ่ อย่าหวังว่ามึงสิอยู่รอดบ่ ตายล่มตายโจมเบิดนั่น เห็นแต่ปลายลิ้นมาจนเป็นใหญ่หั่น กินแค่อิ่มซื่อๆแค่มันพอได้เพิ่งเปิดปฏิบัติธรรมบรรเทาทุกข์ซื่อๆที่มันเกิดขึ้น บ่เห็นอีหยังเหล่าใส่เหล่าใส่มันก็บ่แม่น ใจมันก็หายระงับบ่ได้ เหลียวเห็นแล้วทุกข์เนาะ แล้วพอเหลียวเห็นแล้วทุกข์ได้ไปอยู่ไสคันเห็นผิดระเบียบแล้วก็บ่เอานำ พวกหมู่นี้ตายล้มตายโจมเบิดบ่เหลือดอก อย่าหวัง มรรคผลนิพพานบ่เกิดดอกแค่ไปหวังบ่ ฝึกตนฝึกใจดีๆ มันสิมีหยังในโลกใบ ใจมันออกจากร่างมันหิวหยังร่างกายมันโยนเข้ากองไฟก็บ่ฮู้ มันเป็นอยู่ร่วมกันมันก็สิแยกแยะบ่ฮู้ นี่คือหยังนี่คือหยังมันเข้าใจเบิดตัว ปัญญากลั่นกรองทุกเรื่อง อิหยังสัมผัส สัมผัสก็กลั่นกรองทุกเรื่อง อย่าว่าเอาใจเจ้าของเป็นใหญ่ เอาหลักธรรมพระพุทธเจ้าเป็นใหญ่ เพิ่นอยู่จั่งใด เพิ่นเอาอิหยังมาเป็นเครื่องอยู่ บ่มีเครื่องอยู่มันอยู่บ่ได้ จิตมันก็ทะลุนทลาย หาทางออก สมัยก่อนไปอดอาหารนำหมู่ก็ เอาญาติอยู่องค์เดียวที่เพิ่นมรณภาพไปแล้วอยู่ เกียงคอ เป็นอาจารย์เฮาได้องค์ องค์อื่นแล้วบ่เอา ขี้เข็บตอดก็ยังบวมอยู่หมด โตก็ยังยาก็บ่มีกิน โอ้ ความอดความทนมาโพด เหลียวเห็นก็น้ำตาไหลนำเพิ่นเลย ต่างกันอยู่ที่ความอดความทน สันก็บ่ได้สันอีหยัง ผอมก็ขี้กระป๋อม ย่างก็ย่องก็แย่ง ให้เฮาเห็นอีหยังนี่ก็บ่ได้ ย้านแต่เจ้าของทุกข์ แต่ว่าเฮ็ดหาความทุกข์ ผู้ใดเห็นทุกข์ผู้นั้นเห็นธรรม เห็นความอิ่มความเต็มติ นอนอยู่ในห้องแอร์ติ ขี้โผใหญ่ๆ ติ เอาจั่งซั้นติ บ่อึดแล้วก็จั่งซั้น ศีลห้าก็รักษาบ่คุ้มสู้โยมบ่ได้ แล้วเข่งมันเข้า หลักศีลห้า ศีลหก ศีลแปด ศีล 10 อันนี้บวชเณรก่อนจั่งมายัดพระ เณรเพิ่นบวชให้แล้ว จั่งมาอุปสมบททีหลัง ยังใจเบิ่ง มันขาดอีหยัง บริขารแปดครบแล้วจึงได้บวช ขาดแนวใดอีก ตอกย้ำมันหัวใจ มันได้เข้าใจ มันสิได้เข้มขึ้นในหัวใจหั่น บ่ซั่นบ่เข้มเด้ บ่เห็น บ่ฮู้อีก ศีลห้าก็บ่ฮู้อีก แม่งเอ้ย บ่บวชเข้ามาแต่โดน 16 17 พรรษาก็บ่ฮู้หลักศีลห้า บ่ตายล้มตายจมแต่คนหมด ลำบาก เฮ็ดเพื่อสิเอาของดีจากเฮานั่น ซ้ำลมบ่ทันเซาเที่ยว ตายแล้วบ่ได้ประโยชน์เด้ โยนเข้ากองไฟเท่านั้น ก็สิยากอีหยังคนมันเกิดมา บ่เห็นผู้ใดเข้าไปเฮ็ดส้มใส่ไหไว้ถ้ากิน บ่มีนี่ นี่ตายล้มตายจมอยู่จั่งซั้น เผาถิ่ม โยนให้เข้าป่าให้อีแฮ้งกิน ว่าซั่นก็ฝังถิ่มอยู่จั่งซั้น เน่ามันเหม็นฟุ้งอยู่จั่งซั้นตั๊ว เหม็นคน แล้วเฮาว่าอาบน้ำสามมื้อมันยังเหม็นอยู่ บ่ทันตาย เบิ่งติ เบิ่งเขาให้มันเข้าใจเข้าใจก็สิได้ปล่อยได้วางไว้ หลักธรรมองค์ศาสดาจารย์มีแต่แนวประเสริฐเลิศโลกผู้เพิ่นเฮ็ดดีก็มีหลายอยู่ ผู้เพิ่นเฮ็ดบ่ดีก็มีหลายอยู่ปะปนกันอยู่ บ่ว่าพระว่าโยมว่าเณร เถรชีคือกันเบิดผู้เพิ่น หลบเฮ็ดหลบหลีกหลบธรรมก็มี ย้านแต่พ้อคน ย้านแต่ได้เว้านำคน อย่างหลวงพ่อมันก็ เว้านำคนหลายแต่ละมื้อรำคาญลางเทื่อก็อึดอัด ถึงร่างกายเจ้าของก็บ่ค่อย อายุมันก็เริ่มหลายขึ้นคลอนแคลนไปเรื่อย ก็อยู่จั่งซี้ล่ะร่างกายก็ดีบ่แม่นของเฮาสิอาศัยอยู่เขาได้โดนส่ำใด มื้อหนึ่งข้างหน้า มันถิ่มเฮาแน่นอน ใจถิ่มกายน่ะเขาเรียกว่าตายแล้วมัน บ่เหลือ เบิ่งมันอยู่สู่คืนมันสิผิดอยู่บ่บ่ผิดดอกหลักธรรมครับหม่องใด เอามาสอน 84,000 พระธรรมขันธ์อยู่ไสเนี่ย แยกแยะเบิ่งเข้าแก่แล้วก็ปล่อยไว้วางไว้ เฮ็ดกะอิหยังก็สร้างอย่าไปแปลงแฮง เฮาเฮ็ดเอาเฮา เพื่อสิยืนอยู่กับโลกใบนี้ให้ได้ โลกใบนี้มันเป็นมีแต่กลางเว็นกลางคืน ก็เป็นอยู่จั่งซี้ล่ะเอาสิหลงโลกบ่ พวกหลงโลกก็อยู่บ่ได้จักมันมีข้าวมีข้าว ศีลห้าก็บ่พากันรักษาเฮ็ดไปทั่วทิพย์ทั่วแดน ล่มจมบ่นี่ พระมันสิไปไสบัด นรกขุมใดมันสิไป อเวจีหลุมใดบ่เหลือดอกเฮ็ดเอาล่ะ ตกแน่นอน ว่าท่านตายมันก็ตกแล้วเด้ เป็นพระอรหันต์ก็เป็นยังบ่ทันตาย มันก็เป็นไปแต่ยังมีชีวิตอยู่พี่ แต่ความมันออกมาก็มันก็ บอกให้ลูกให้หลานฟังนำมันเสียดอกพอหลวงพ่อเว้าแฮง เว้าแฮงปึงปังปังว่าเป็นพระนักเทศน์ เป็นพระนักธรรมซะส่วนใหญ่ เอาการเฮ็ดเป็นเกณฑ์ อันนี้ก็เฮ็ดโรงพยาบาลจตุรัสเฮ็ดโรงพยาบาล ชนบทเฮ็ด ศูนย์หม่อนไหมพระเทพเฮ็ด ซ่อมเครื่องบินอีกผู้ใดผ่านไปทางพุ้น สิเห็นเครื่องบินจอดทะเลอยู่หั่นแหละ หลวงพ่อถมที่อีกประมาณ2 เมตร ผอ.ก็ เห็นแต่ประโยชน์ส่วนตนอันนั้นกูก็สิเอาอันนี้กูก็สิเอา ใกล้สิด่าแล้วล่ะโคตรพ่อโคตรแม่บ่เหลือดอก เบิ่งไปเด้อ บ่เหลือดอกมื้อหนึ่งข้างหน้า มันปีนออกมาเลย มึงเรียนแบบหมาๆติมาเลย มึงเรียนภาษาหยัง นั่นแหละมันสิปีนขึ้นมาแล้วมื้อหนึ่งข้างหน้าผอ.ก็ผอ.ละอยู่บ่ได้ดอกปีนออกมาทับคอมัน เห็นแต่ประโยชน์ส่วนตนมึงติว่า ไปเฮ็ดให้มันก็จะว่ามึงเฮ็ดเอาอยู่นี่ มันโง่หรือมันฉลาด โลกใบ ตายชิบหายล่มจม งัวควายเขาจะถวายหลวงพ่อ 22 ตัว แล้วสิถวายเงินอีกล้านหนึ่งว่าซั่น เก็บเข้ากระเป๋ามันหนีหมด อยากได้ก็ปล่อยมันเอา มึงอย่าตกนรกหมกไหม้เด้อ บอก มันก็ไปจั่งซั้นล่ะบัด ลำบากเนาะ คนความซื่อสัตย์มีน้อยอยู่ในหัวใจ มีแต่อยากได้ของผู้อื่น เบิ่งไปละ หนทางสิไปนรกสูก็แย่งกันไปเนาะ ทางสิไปสวรรค์นี่น้อยเนาะ บ่มีผู้อยากเฮ็ดนำทำตามเนาะ แค่มาขวางกูนี่ มึงก็ตกนรกแล้ว บอกตรงๆ เลย มึงอย่าหวังมึงสิได้ไปดี บอกว่า ไผก็ซ่าง บ่เหลือดอก มื้อหนึ่งข้างหน้านี่ เห็นกันอยู่แล้วล่ะ อันนี้ก็บอกให้ฟังซื่อๆ แล้วความมันออกมา ก็ไปเฮ็ดที่นี่ก็สิใช้เงินประมาณ 11 ล้านกว่าบาท ของโรงพยาบาลจตุรัสก็สิหมดหลายปานใด ก็สิเกือบ 10 ล้าน ของชนบทก็สิประมาณ 200 กว่าล้าน หลวงพ่อสิบิวใหม่หมด ทุบออกเบิด ยกขึ้นใหม่เบิด เฮ็ดให้ทางอำเภอเพิ่นซื่อๆ ดอก บ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใด บ่เป็นสมบัติของผู้ใด ลูกหลานก็บ่มี ล้มป่วยแล้วก็บ่มีหม่องรักษา พอเฮ็ดให้เพิ่นได้ก็เฮ็ดไป เพราะหลวงพ่อก็บ่เอาเงินเกิดขึ้น หลวงพ่อก็น้อมไปคืนให้แผ่นดินเพิ่นเบิด ลูกหลานผู้ใจบุญเข้ามา เพราะมามุ่งไว้ คันหลวงพ่อมุ่งก็บ่ได้เฮ็ด สมบัติส่วนตัวมันจะเกิดขึ้นหลาย ส่วนที่เป็นประโยชน์ของบุคคลอื่นบ่มี หลวงพ่อก็เลยคิดคืนให้แผ่นดินเพิ่นซะ เฮาอย่าเอาเถาะ น้อยหลาย รวมแล้วก็หลายอยู่เด้ เกือบ 5,000 กว่าล้าน เกือบ 6,000 ล้าน หลายอยู่เด้ เงินหลาย แต่บ่คิดสิเอา แปลกอยู่ตั๊วเนาะ ใจมันคือดีแท้ นี่ล่ะ ก็เลยเทียบคำหลวงปู่หลุยเพิ่นเทศน์ว่า ตอนนั้นดอกเตอร์เชาเพิ่นสิไปเป็นนายก หลวงปู่หลุยเพิ่นบอกบ่ให้เป็น ผมสิบ่เอาดอกหลวงพ่อ โกง 5 โกง 10 ก็บ่เอา หลวงปู่เพิ่นเทศน์ว่า อยู่ในโลกใบนี้ คันต่ำกว่าพระอรหันต์กินหมด นอกจากพระอรหันต์บ่กินของผู้ใด ฟังหลวงปู่เทศน์แล้วก็ประทับใจ ถืกใจเจ้าของ คักบ่ หลวงปู่คำสั่งคำสอนเพิ่นออกมา เบิ่งเดียวเทียบกับเฮาก็ได้ บ่คิดอยากได้ 5 ได้ 10 นำลูกนำหลาน บ่คิดสิไปแข่งดีแข่งเด่นกับผู้ใด บ่คิดสิไปเอารัดเอาเปรียบไผ มีแต่ได้ไปก็สละคืนให้แผ่นดินเบิด นี่ก็เลยกลายเป็นพระ เป็นผู้ทำซะ บ่แม่นผู้เทศน์ลูกหลาน เป็นผู้เฮ็ดให้เบิ่ง อันนี้หลวงพ่อก็เว้ายาวในมื้อนี้วันพระ อีกบ่โดนก็เข้ากลางพรรษา พอหลังจากนี้แล้วก็ หลวงพ่อก็จะได้อดอาหาร บ่ได้ค่อยออกมาฉัน เดือนสิมามันจึงจะได้ออกมาฉัน เร่งภาวนาต่อ ยามเฒ่า เดี๋ยวลมสิเซาเที่ยวก่อน ตายแล้วก็บ่เป็นหยังหรอก บ่ทันตายแล้วมันยาก นอนก็บ่ได้นอน กินแซ่บอยู่ มันนอนบ่ได้ กลางคืนก็นอนบ่ได้ เบิดคืนสอดแจ้ง เบิดคืนสอดแจ้ง กลางเว็นก็นอนบ่ได้ ก็ได้กลายเป็นเรื่องทรมานตนไปในโต นอนยาวอยู่ในโลงเทื่อเดียวเด้อ บอกเจ้าของ แล้วก็บ่ต้องฟื้นขึ้นมาอีก นอนครั้งนั้น ถืกเผาถิ่มแน่นอน อันนี้ก็บอกให้คิดให้อ่าน ต้องเป็นไปจั่งซั้นมื้อหนึ่งนะ อันนี้ก็ลูกหลานเก็บไปคิดไปอ่านเด้อ หลักศีลหลักธรรมมีอยู่ครบเบิด เว้าก็บ่นอกเหนือจากหลักศีลหลักธรรม เว้าความมันมีมันเป็นอยู่ นั่นแหละ เก็บไปคิดไปอ่าน มื้อนี้ก็ตั้งจิตตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้ผู้มีคุณของเฮาทั้งหลาย คุณพ่อคุณแม่ผู้นี้ให้ระลึกถึงเพิ่น เอาละพอ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา ยันโต สัพพะโรโค วินัสสะตุ วันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง กาเลนะ นันทิ สัพพัญญา วะรัญญูหิ ตะมัจฉะรา มะนินนัง อะริเยสุ อุจุภูเตสุ ตาริสุ ปัสสา วิปุลา โหติ ทักขิณา เย ตัตถะ อนุโมทันติ เวยยาวัจจัง กะโรนติ วา เตนะ ทักขิณา โหนา เตปิ ปุญญัสสะ ภาคิโน วะนะกิตโต ยัตถา ทินนัง มหาผลัง ปุญญานิ ปะระโลกัสมิง ปะติฏฐา โหนติ ปาณินันติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา พุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา อานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพ รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต กินข้าวกินปลากันเด้อ บัดนี้พุ้นอาหารเยอะแยะ ลูกหลานไป